สี่ หก แปดอีกสิบครั้งครับดัน สอง สี่ หก แปดสองครั้งดัน หนึ่ง สี่ หก แปด สิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเก่งมากพี่หมูท่าแรก อันนี้ถือระดับหน้าอกระดับหน้าอกค่อยๆโอเค ห้า สี่ สาม สองดัน สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสองหายใจเข้าจอสามสี่ สามหก สามแปด โอ้ชิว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  พี่อารมณ์หลัง พี่ค่อยๆพี่เอาเท้าชิดจะได้ช่วยยืดตรงนี้ด้วย ค่อยๆนะครับจับจังหวะดีแขนตึงเสมอหายใจเข้าหายใจออกยกขึ้น ค่อยๆตอนยกพี่โน้มตัวไปด้านหน้านิดนึง โอเคเก่งตรงนี้ หายใจเข้าหายใจออกดัน ท่านี้สวยมากหนึ่งอ่าพี่หมูเปิดขึ้นสูงเปิดขึ้นสูง ขึ้นสามดี สี่ ห้าดัน หก เจ็ด แปด เก้าพุช สิบดัน สิบเอ็ดขึ้น สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก้าวครั้งเดียวขึ้น ค่อยๆ <coughs> ครบสองพี่ สูดสูดเก่งมาก พี่เทิบเราอีก cable down เอานิ้วโป้งกด โอเค อ่าไม่ไม่ set up พี่ต้องยืนตัวตรงก่อนได้ยินอ่าโอเคค่อยๆดึงสะโพกก้นไปด้านหลังอย่าเพิ่งนะพี่อย่าเพิ่งดึงนะ ค่อยๆนะครับจังหวะดีโอเค
กดลงไป
ใช่กดลงไปหายใจเข้าหายใจออกขึ้นเดี๋ยวอ่าพี่โน้มตัวไปด้านหน้าหน่อย โน้มไปด้านหน้าอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ช้าๆฮะอ่าเดี๋ยวนะพี่หมูถอยถอยหลังอีกถอยหลังอีกถอยหลังอ่ะแล้วพี่เนี่ยพี่พี่ให้ posture แบบเนี้ยอ่าให้ให้รู้สึกไหมอ่าแล้วดึงขึ้นดึงขึ้นหลังตรงหนึ่ง ยืดยืดขึ้นตรงๆเลยหนึ่ง สองใช้อ่า สามลงตัวไปด้านหน้า สี่ขึ้นห้าแบบนี้พี่ห้าตอนขึ้นหายใจออก หกดัน เจ็ดดัน แปด เก้า push สิบดัน สิบเอ็ด แปดสองครั้งครับ ก้าวครั้งเดียวขึ้น พอไหมครับ <laughs> จับจังหวะดี ค่อยๆ ห้า สี่ สาม สองพุชดัน สอง ขาตึง สี่ หก แปดข้างซ้ายตึงพี่ สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ดัน ยี่สิบสอง หายใจเข้าหายใจขึ้นยี่สิบสี่ดัน ยี่สิบหก ยี่สิบแปดอีกสิบครั้งไหวไหม ดัน สองหายใจเข้าหายใจขึ้น สี่ดัน หก แปดสองครั้งขึ้นพุช ค่อยๆลุกขึ้นยืน โอ้ยแน่นแน่นแน่น โอ้โอ้พี่เอาขาขาวาง ค่อยๆ sit up ดู พี่เอาซ้ายขึ้นโอเคนะครับหายใจเข้าหายใจออกดันหนึ่งช้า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 สิบห้าครั้ง สองตอนนั้นหายใจออก สามพี่ดันสูงขึ้น สี่ดัน ห้าพุช หก เจ็ด แปด เก้า สิบห้าครั้งดัน หนึ่ง สอง สาม สี่ดึง โอ้โห โอ้ยก้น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  Test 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 วันนี้ดูเดือด ห้า สี่หายใจเข้าหายใจออกตันเตะ หนึ่งขึ้นทรงตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบแปด พี่สี่ครั้งไหวไหมหายใจเข้าหายใจขึ้น หนึ่ง สอง สามขึ้น พี่หมูถอดถุงมือเลยครับ พี่ใช้บอลสีดำ สุดยอด เรา แข็งแข็งมาก หายใจเข้าลึกๆจอกห้า สี่ สามหายใจเข้าจอกโอ้โห เป็นไงพี่ ดีขึ้น สุดยอด <laughs> แล้วก็หมูเหยียดนะเข้าจอกครับสะบัดไม้สะบัดมือวันนี้เป็นไงหนักหน่วงสิบ เก้ากระตุ้นระบบหัวใจความเฟสหลังล่างนะแปดยืดช่วงสะโพกเล่นหลังล่างก็เยอะห้า สี่ สาม สองมีหมูขอบคุณครับเก่งมากสบขอบคุณสำหรับอาหารและเครื่องดื่ม